อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาทำอาชีพนี้ครับ จับมือถือแขนเป็น feel แฟน เคยเจอเหตุการณ์ที่เราอะไม่เมาแต่ลูกค้าเมามากๆอะไรเงี้ยเคยเจอปะเราต้องไปส่งเขาปะ
แล้วเราเป็นคนตัดสินใจมาอยู่คนเดียวแล้วเราหาตังค์อะเราก็เลยแบบอยากมีตรงเนี้ยให้เขาบ้างออกมาหาด้วยตัวเองเหนื่อยด้วยตัวเองแล้วก็ส่งเงินมาให้เขาดูว่าเออเราทำได้นะ
อือฮึ
Nice to meet you.
ยินดีต้อนรับน้องไทเกอร์นะครับ
สวัสดีครับชื่อไทเกอร์อลิสนะครับทำงานที่ทอ99ครับ
แค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจ
หล่อจังเลยอ่ะเตง
อืม
<laughs> เรามาเริ่มจากคำถามที่คิดว่าหลายๆคนอาจจะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน
อ่า
ในการเข้ามาทำในอาชีพนี้เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาทำอาชีพนี้ครับ
จริงๆเห็นผ่านตาใน TikTok มาเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าได้เข้ามาทำอย่างนี้ก็คือมีรุ่นพี่ชวนมาทำ
อ่าฮะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรามาอยู่กรุงเทพเราเพิ่งมาอยู่กรุงเทพด้วยแหละอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆก็มีธุรกิจที่บ้านแต่ว่าอยากมาทำหาด้วยตัวเองมากกว่าแบบว่าอยากโตด้วยตัวเองหาเงินด้วยตัวเองก็เลยแบบว่าเลือกมาทำงานนี้ค่ะ
อืม อือฮึ
ใช่
อืมแล้วคิดว่าในอาชีพเนี้ยยากไหมสำหรับเรา
ยากไหมมันก็ยากแค่ช่วงแรกที่เราต้องแบบว่าปรับตัวกับการทำงานกับเพื่อนแล้วก็กับพวกกฎของร้านอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะก็แค่แบบเราดูแล take care ลูกค้าให้เป็นแค่นั้นก็พอ
อือฮึ
ใช่
แล้วมีจุดไหนที่เป็นสิ่งที่คิดว่าท้าทายบ้าง
จุดท้าทายเหรอน่าจะเป็นการที่แบบว่าเราปรับตัวไม่ได้มากกว่า
อืมปรับตัวไม่ได้
ปรับตัว กับการทำงานไม่ได้มากกว่าเหมือนช่วงแรกที่มาทำงานแรกๆก็หัวแตก <laughs> เมาเมาเกินแล้วหัวแตกอะไรเงี้ย
อ๋อคือมันต้องดื่มเยอะอยู่แล้วเอออันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของอาชีพนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืมแล้วปกติเป็นคนกินเก่งไหมดื่มเก่งไหม
ดื่มเก่งไหมก็3-4 ขวดแล้วก็กลับบ้านนอนอะไรเงี้ยค่ะ
ขวดนี่คือเหล้าหรือเบียร์
เบียร์เบียร์
อ๋อเบียร์
ส่วนมากจะดื่มเบียร์มากกว่าไม่ค่อยดื่มเหล้าใช่แต่มาทำงานนี้ต้องเหล้าโดยตรงเลยใช่
อ๋อไม่ค่อยดื่มเหล้า เออก็ต้องกินเหล้าเนาะอืมอืมอืมมันก็เลยเป็นจุดที่รู้สึกว่าท้าทายแล้วก็ต้อง
ใช่
แล้วมัน control ตัวเองได้ไหมเวลาเมา
อืมแรกๆอาจจะไม่ได้เลยแต่พอหลังๆมาได้เริ่มแบบโอเคละเรารู้ตัวเองแล้วว่าเราต้องกินประมาณไหน limit ประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนกินเหล้าเท่านี้เรากินน้ำตามเยอะๆนะเราจะได้ไม่เมาแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำให้มันออกอะไรเงี้ย
อ่าก็คือพูดง่ายๆมีเทคนิค
ใช่ ใช่
มีเทคนิคในการดื่มอืมเทคนิคการดูแลลูกค้าของไทเกอร์
ใช่ การดูแลลูกค้าของหนูก็จะประมาณแบบว่าไม่ได้เป็น feel แฟนกับลูกค้าจะเป็น feel แบบว่าพี่น้องเพื่อนหรือประมาณแบบว่าแม่แม่มาหาอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะประมาณแบบว่าเขาจะตามแบบเออหนูเคยเป็นวีเจมาก่อนใช่ไหมแล้วแบบเขาตามมาจาก
อ่า
TikTok อะไรเงี้ยเขาก็มาหาหนูเป็นประมาณแบบ
อ่าฮะ
feel แม่แม่มาหาก็แบบหยอกล้อชวนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่า อ่าฮะอ่าฮะก็คือจะไม่ได้มีจับมือถือแขนเป็น
ใช่ค่ะ
feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จับมือเลยแขนก็มีบ้างประมาณนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ feel แฟนเลยใช่
อืมแล้วโดยปกติเราเป็นคน skinship ไหมถ้าไม่นับทำงานอะ
ถ้าไม่นะทำงานติด
ติด skinship
ติดมาก
แต่ว่าเหมือนพอทำงานคือเราก็ต้องเรามีระยะกับลูกค้าไหม
อืมมีระยะกับลูกค้าไหมมีค่ะมีถ้าเหมือนลูกค้าจะแบบมานิดแล้วก็เออประมาณเนี้ยเราจะไม่ใช่มีหรอกว่าเราไม่ค่อยแบบเป็นคนห่วงตัวนิดนึงถ้ากับคนอื่นแต่ถ้ากับแฟนเราก็จะอีกแบบหนึ่งอะไร
ก็ต้องมีหลบบ้างมีอะไรบ้าง อ่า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  อืมเออเออมันก็มีความยากนิดนึงเนาะหมายถึงว่าแบบเราก็ไม่รู้ด้วยว่าในแต่ละวันเราต้องเจอใครเจอคนแบบไหนหรือเจอลูกค้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วปกติเป็นคนคุยเก่งไหม
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ คุยเก่งไหมถ้าเราอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับแฟนอะไรเงี้ยเราก็คุยเก่งนะคะแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็คือเป็นคนที่เงียบมากไม่อะไร อยู่นิ่ง
อืมเอาแล้วถ้าเจอลูกค้า ชวนลูกค้าคุยได้ปะ
ๆชวนได้คุยได้
คุยได้
ก็ประมาณว่าพี่ไปงานมายังไงคะทานข้าวหรือแบบอะไรหรือยังคะอะไรเงี้ย
อ่าเคยเจอเหตุการณ์ที่เราอ่ะไม่เมาแต่ลูกค้าเมามากๆอะไรเงี้ยเคยเจอปะ
เคย
แล้วทำไงอ่ะ
<laughs> ทำไงก็ว่าพี่คะดื่มน้ำก่อนไหมคะพี่ค่อยกลับนะคะอะไรเงี้ยพี่กลับไหนคะอะไรเงี้ยเขาประมาณแบบ
อืม
take care ถามเขาว่าแบบ ให้เขาแบบฟื้นตัวให้ได้อะไม่งั้นเขาก็จะกลับไม่ได้เลย
อ่า อ่าอ่าแล้วเราต้องไปส่งเขาปะ
ใช่ อืมถ้าเป็นหนูถ้าเป็นส่วนตัวของหนูเองหนูไม่เคยไปส่งลูกค้า
อ่า
มีแต่แบบว่าเออจบแค่นั้นแล้วก็แยกย้ายกลับ
สื่อส่งมากสุดก็ขึ้นรถ
ใช่ขึ้นรถแล้วก็กลับบ้าน
อะไรอย่างงี้ อืมอืมอืม
ไม่เคยแบบไปกับลูกค้าต่อ
แล้วเราคิดว่า จุดไหนเนี่ยเป็นจุดที่มันยากมากๆสำหรับอาชีพนี้เผื่อมีคนที่แบบดูอยู่อยากสนใจอยากทำแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีความยากง่ายยังไงอะไรเงี้ยจุดไหนยากที่สุด
อืม จุดยากที่สุดก็คือถ้าหลักๆเลยนะการดูแลลูกค้าให้เป็นและเอาลูกค้าดึงลูกค้ายังไงให้ได้ให้อยู่กับเรานานๆโดยที่แบบว่าลูกค้าไม่ได้ไปเป็นของคนอื่น
อืม อืม อืม
ให้แบบว่าดึงเขาในที่นี้การพูดการดูแล
อืม
การ take care ของเราเนี่ยให้เขาแบบได้รับรู้ว่าเออเนี่ย เขาอ่ะเป็นลูกค้าของเรานะโดยที่แบบว่าเขาไม่ต้องให้เขาไปคิดมากอะไรประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าหลักๆเลยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเลยนะเรื่องที่จะมาทำ host ทุกคนสามารถที่ทำได้ ขอแค่แบบ ทำงานเป็นดูแลลูกค้าเป็นแล้วอย่าอะไรกับเพื่อนในร้านก็คือประมาณแบบอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นอะไรแค่นี้ก็พอ
อืม อืมอืมอืม
อย่างอื่นทำได้หมดเลย
อืม
ใช่แล้วก็ไม่ได้ fix หน้าตาด้วยว่าเฮ้ยคุณต้องหล่อนะคุณต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะจริงๆอ่ะรับหมดทุกคนค่ะ
อืมมันอยู่ที่
ใช่
มันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวปะมันอยู่ที่แบบความเอาใจใส่หรือการ
ใช่ ใช่
take care ดูแลคารมเอยคารมเกี่ยวไหมคารม
ใช่ คารมก็เกี่ยวด้วย <laughs> ประมาณแบบว่าดึงให้เขาอยู่กับเราอะไร
แล้วเราคารมดีไหม
นะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ <laughs> ประมาณแบบยังไงอะ พี่คะวันนี้มาหาไหมคะอะไรประมาณเนี้ย
ก็มีอ้อนบ้าง
ใช่มีอ้อนบ้างหนู
แต่ก็ถึงกับแบบจีบกันไหมหรือแบบอะไรเงี้ยเคยมีไหม
อืม ไม่หนูไม่เคยแบบนั้นแต่ถามว่ามีไหมมีแต่หนูไม่เคยแบบนั้นเลยอะ
หมายถึงว่ามีคนจีบเราอย่างเงี้ยเหรอแต่เราก็คือเราก็จะมีสเปซมีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่มี ใช่ใช่มีสเปซเป็นของตัวเอง
อืม
ก็คือหนูกำแพงสูงนิดนึง <laughs> สำหรับคนที่จะเข้ามาหาหนูไง
เงี้ยแล้วเราเคยทำงานติดกันเยอะนานสุดนี่กี่วัน
15 วัน
15 วันไม่พักเลยกินเหล้าทุกวัน
ใช่ ไม่พักเลย ใช่
โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ยอดมาก
แล้วแฮงวันนี้ไปกินอีกแฮงวันนี้ไปกินอีกอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่แต่บางวันมันก็ดีหน่อยที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้กินเราเลยลูกค้าบางคนเขาน่ารักมากใจดีมากว่าเอ้ยวันนี้น้องแฮงเหรอคะน้องก็ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มนะคะอะไร
อืมแต่เขาก็มาหาเราเขาก็มาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูเป็นอาชีพที่ต้องใช้
ใช่ ใช่ energy
energy ใช่ถูกเป็นใช้
ใช่
energy ด้วยแล้วก็ต้องเหมือนแบบต้องคุยกับตัวเองอะเนาะว่าแบบเฮ้ยไปทำนะต้องไปทำนะจะได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่ อืม ใช่
อืมอืม
ถ้าเราไม่มี energy ในตัวเองอะแล้วเราไปทำงานอะคือ วันนั้นทั้งวันอะ เราจะเบื่อเราจะแบบเราจะไม่อะไรเราจะไม่แบบเรายังไม่อยากทำอะไรเลยเราจะอยากแบบนั่งอยู่เฉยๆนั่งมองคนอื่น
เท่าที่ฟังมาทั้งหมดอะ มันเหนื่อยเนาะ
อืม
มันดูเหนื่อยมันเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วทุกวันนี้เราทำไปทำไมเราทำไปเพื่ออะไร
ใช่ ก็อยากทำให้คน ที่บ้าน
อืม
แบบส่งให้เขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็เราก็มีส่วนจ่ายเยอะแหละแต่แบบเราอยากให้ทางบ้านด้วยเพราะเราเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะมาอยู่กรุงเทพแล้วอะ
อือหือ
แล้วเราเป็นคนตัดสินใจมาอยู่คนเดียวแล้วเราหาตังค์อะเราก็เลยแบบ อยากมีตรงเนี้ยให้เขาบ้างเพราะว่าเราอยู่กับเขา อยู่จริงๆก็มีธุรกิจที่บ้านแหละแต่หนูแบบ เลือกที่อยากจะมาแบบโตด้วยตัวเองมากกว่า เพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาไม่ให้หนูทำอะไรเลยอะไม่แบบหนูก็ไม่รู้หนูจะโตไปยังไงหนูก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคเลือกเอาเองดีกว่า
อือหือ อืม
ออกมาหาด้วยตัวเองเหนื่อยด้วยตัวเองแล้วก็ส่งเงินมาให้เขาดูว่าเออเราทำได้นะอะไรเงี้ย
อือหือ แล้วนอกเหนือจากอาชีพ host ตอนนี้เราได้ทำอย่างอื่นอยู่ด้วยไหมอืม
ทำค่ะทำตอนนี้เป็น VJ TikTok
อ่า
ใช่ ก็ไลฟ์ทุกวันบ้างเว้นบ้างอะไรเพราะว่า วันบางวันเราก็แบบเหนื่อยเราก็ยังไม่มี energy ที่แบบเราจะเฮ้ยตื่นขึ้นมาแล้วแบบเราไลฟ์เลยอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าไลฟ์จริงๆอ่ะจริงๆเป้าหมายของหนูการไลฟ์นี่คือหนูหาลูกค้าไปเที่ยวที่ร้านด้วยไปหาหนูด้วยอะไรเงี้ย
อือหือ อ่าก็คือพูดง่ายๆว่า
ใช่
ทำให้มัน
อืมอืมใช่
เชื่อมเชื่อมกันได้อ่าอ่าอ่า
ใช่ประมาณแบบนั้น อ่ะ มีเราหารายได้ในนี้ด้วยแล้วก็หารายได้ให้ลูกค้าเขามาหาเราด้วยอะไรเงี้ยใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็เออมันแบบมันคลิกกันอ่ะ
อือหือ อ่าก็คือพูดง่ายๆเหมือนมีการวางแผนด้วยแหละว่าแบบโอเคเราจะทำตรงนี้เพื่อให้มันไปต่อยอดได้ถึงตรงนี้อย่างนี้เนาะโหเก่งมากเลยนะมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบว่าคิดอย่างนี้เพราะว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ อืม
นึกออกไหมว่าส่วนมากก็ไปที่ร้านแล้วก็ไปยืนรอ
ใช่ใช่
คน walk in เข้าไปอะไรอย่างนี้ปะ
ใช่
อืม
จริงๆอ่ะเวลามีน้องใหม่เข้ามาทำงานอ่ะหนูจะเป็นคนที่แบบแนะนำน้องเอ้ยน้องมี TikTok ไหมผู้ติดตามเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าผู้ติดตามเท่านี้เท่านี้โอเคไลฟ์หาลูกค้าได้เลยนะถ้าทางร้านเขาแบบว่าไลฟ์เสร็จแล้วอะเราขึ้นไลฟ์เองได้เลยเพราะว่าเขาโอนเงินมาให้เราเราก็ไปซื้อดื่มตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเหมือนหาตัวเองในไลฟ์ด้วยให้ลูกค้าจำเราได้ว่าเออนี่ทำงานอยู่นี่นะอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมาหาเราเอง
อืมก็คือสร้างตัวตนเพื่อที่จะให้คนอ่ะรู้จักเราจำเราได้แล้วก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรที่ไหนเขาจะได้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
มาเป็นแม่ยกให้เราในชีวิตจริงด้วย
อืม ใช่ใช่ประมาณ
โอ้โหสุดยอดมากเลยเก่งมากนี่คือการวางแผนที่ดีนะในการทำงานอยากให้ลองฝากอะไรให้กับคนที่รู้สึกว่าอยากเข้ามาทำอ่ะตรงเนี้ยมันก็มีข้อดีอะไรที่แบบสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
ของการเป็น host ได้อะไรเงี้ย
อืม
ลองฝากหน่อย
จริงๆ ทุกคนอ่ะอยากทำทำได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำแล้วแบบจะได้น้อยจะได้มากจริงๆแรกๆมาทุกคนอาจจะได้น้อยกันอยู่แล้วแต่ถ้าเฮ้ยเมื่อไหร่คุณที่แบบว่าคุณขยันมาทำงานแล้วแบบว่าคุณอ่ะเหมือนที่ร้านเขามีไลฟ์ใช่ไหมก็แบบเข้าไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวัน
อ่าฮะ
ลูกค้าเขาจะเห็นเราในไลฟ์แล้วเขาก็จะตามเรามาหาเองหรือแม้ถ้าเรามี TikTok ช่องเราไลฟ์ได้เราสามารถที่จะไลฟ์ได้เองเลยแล้วเขาก็จะมาหาเราเอง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีตัวตน
อ่าฮะ อือฮึ
ที่สุด
อือฮึ
แล้วเราจะมีของเราเอง
เออ
ใช่
อย่างที่เราฟังกันมาเนาะในอาชีพนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นน่ะก็อยากให้เพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะอยากทำหรืออาจจะสนใจในอาชีพนี้อยู่ก็ลองตัดสินใจดูได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของมันเป็น personal อะเนาะในการตัดสินใจที่จะทำแล้วก็อยากให้ทุกคนมองว่า
อืม
อาชีพเนี้ยไม่ใช่อาชีพที่ผิดอะไรเลยมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าสุจริตเลยอ่ะมันเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็
ใช่ อืม
ค่อนข้างที่จะใช้ในเรื่องของความแบบความจริงใจเข้าแลกเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่จะไปทำอ่ะเนาะมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ต้องแบบ friendly แล้วก็จริงใจ
ใช่ friendly จริงใจนิดนึง
มากๆ เนาะแล้วก็อาจจะลองตัดสินใจดูในเรื่องของระยะเวลาในการทำงานแล้วก็เรื่องสุขภาพวันนี้ก็ขอบคุณน้องไทเกอร์มากเลยที่เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กับเราเนาะทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรก็ตามแต่ว่าเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยก็คงจะได้รับเนื้อหาอะไรกลับไปบ้างเพื่อที่จะไปตัดสินใจแล้วก็ไปใช้ชีวิตกันต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอของขวัญหน่อยนะคะอ่ะอันนี้เป็นของขวัญให้นะครับที่มารายการของเรายังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องไทเกอร์มากเลยนะคะที่มาในรายการของเรานะครับ
ครับ
Nice to meet you นะครับ
ครับ Nice to meet you ครับ
นี่ยังไงก็ฝากรายการของเราไว้ด้วยนะคะฝากน้องไทเกอร์ไว้ด้วยนะคะใครอยากไปสนับสนุนน้องนะคะน้องทำงานอยู่ที่ท99เนาะก็สามารถไปหาน้องได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อของน้องไว้ให้นะครับแล้วก็ฝากรายการของเราไว้ด้วยนะคะก็เดินทางกันมาถึง EP ที่9แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ติดตามกันต่อไปอยากให้ก้าวสัมภาษณ์ในหัวข้อไหนสัมภาษณ์ใครอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบาย
ยังเขินกล้องอยู่เลย
เขินเหรอเธอเขินเหรออ๋อกองเงียบอ่ะทุกคนกรี๊ดพร้อมกัน1
เขินสิ
2 3 <laughs> กองชายฉกรรจ์มันไม่มีใครมาวีดวัดกรี๊ดกราดอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ก้าวแก้ว